นะคะรับไปเรื่อยๆ พลังงานนั้นมีอยู่จริงนะคะ พลังงานอยู่ในทุกๆที่ อยู่ในธรรมชาติ อยู่ในร่างกายมนุษย์ อยู่ในคนอีกคนหนึ่ง พลังงานเกิดขึ้นตลอดเวลาที่คนเรามีความคิด มีความรู้สึก มีการแสดงออก อย่างนี้เรากำลังมารับพลังงานที่ดีๆเป็นพลังงานที่ช่วยเยียวยานะคะ เสร็จแล้วกลั้นลม ปล่อยลมหายใจออกให้ยาว
คุณย่าไปสวนโมกค่ะไป เหมือนไปปฏิบัตินั่งสมาธิมันทำให้ถึงเห็นบรรยากาศแบบที่สงบร่มเย็นจิตใจสบาย อยู่ในสวนโมก ที่ที่จตุจักรเพราะมันสวนโมกมันจะมีสองที่ใช่ไหมเรานั่งจินตนาการตรงนี้เราก็ไปแค่ตรงนี้สวนโมกตรงนี้มันเป็นแหล่งที่ นั่งสมาธิจิตทำจิตใจสงบ เยือกเย็นสบายทุกอย่างเราปล่อยใจให้ว่างแล้วคิดแต่สิ่งดีๆคิดบวก ให้ชีวิตเราได้มีพลังที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ
ปกติ วันพระเคยไปวัดแต่ว่าช่วงนี้โควิดไม่ได้ไป แต่ก็นั่งแล้วมีความรู้สึกว่ากำลังเดินไปถนนแล้วเราเดินไปในในที่วัด เราก็เข้าวัดแล้วก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็เห็นหลวงพ่อสีทองอลาม แล้วก็มีชุดคนใส่ชุดขาวกันเยอะแยะเลย แล้วเราก็เห็นแล้วสบายใจเพราะเราเคยมาทุกครั้งที่เวลามาวัดก็เหมือนอย่างที่เราไปวัดแหละแค่นั้นแหละ
นั่งแล้วก็ จิตว่างสบายเลยค่ะ เพราะว่าเราเราไปนึกถึงสวนของเราอะ ที่มีใบไม้เขียวๆเก็บดอกอัญชัน นะคะ แล้วก็มีอะไรอยู่ในสวนเยอะแยะที่เราจะต้องเก็บกวาด ทำให้จิตของเราอยู่กับต้นไม้ พอเราจิตอยู่กับต้นไม้เราก็มีสมาธิ พอมีสมาธิความสุขก็จะเกิดขึ้นในจิตใจค่ะ
ไปทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ
อันนี้คือคิดบวกแล้วนะครับ
คิดบวกเลยค่ะ เห็นต้นไม้เขียวดอกลาเวนเดอร์สีม่วง ชอบมาก
ตาก็ จินตนาการไปที่พระอุโบสถวัดพิทักษ์เทพวาสซึ่งมันมีพระอุโบสถองค์ใหญ่ได้มีพระประธานองค์ใหญ่นะครับเป็นหลวงพ่ออู่ทองเพราะว่าเคยเคยบวชเคยไปนั่งสมาธิที่นั่นมันก็เป็นมุมสงบนะครับแล้วก็ประทับใจมายันทุกวันนี้นะครับ
ชอบทุกครั้งที่เวลานั่งสมาธิวันนี้ก็ชอบมากเพราะว่าทำให้จิตใจสงบ เหมือนอย่างทุกวันที่เราเคยไปนั่งวันทุกวันพระอย่างนั้น นั่นสบายใจถ้าได้นั่งทุกวันก่อนนอนปกติก็นั่งทุกวันอยู่แล้ว ฝึกจิตให้มีความสมาธิแล้วก็มีไม่วอกแวกไม่อย่างนั้นสมาไม่มีสมาธิจิตใจเราจะวอกแวก จิตใจสงบค่ะ
ดีค่ะชอบค่ะทำกิจกรรมทุกอย่างมันดีหมดมันมันมี ทุกคนอ่ะไม่สามารถจะล่วงรู้อะไรมีความรู้อะไรได้ทุกๆด้าน ซึ่งมาวันนี้สิ่งที่ได้คือความรู้ใหม่เกี่ยวกับทางด้านสมองเพราะเราไม่ได้จบจบการศึกษามาทางด้านด้านวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีทางสมองทางประสาทอะไรอย่างนี้สิ่งที่ได้รับรู้เมื่อกี้นี้ทำให้เราได้รู้มีประโยชน์กับตัวเราเองซึ่งเราจะได้ไปไปใช้ไปฝึกทำไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ ค่ะ
การหลับตานั่งสมาธินี่เป็นเป็น ตัวเองชอบอยู่แล้วนะครับเพราะมันจะจินตนาการไป พูดง่ายๆจะทำให้จิตสงบนะครับ แล้วก็ ดีมากเลยนะครับวันนี้ได้หลายอย่างนะครับ ผ่อนคลายครับผ่อนคลายนะครับทำให้คิดบวกทำให้มีอารมณ์บวกนะครับเป็นอารมณ์สีเขียวนะครับเขาเรียกว่าอารมณ์บวกสีเขียวนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ได้รับการฝึกด้านสมองนะครับสมาธิทั้งสมองนะครับ ดีมากเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ